เจริญพร อันนี้ก็เป็นงานที่อาตมาธรรมติโชกำลังทำ กำลังเขียนป้าย โรงทานวัดพระธาตุแก้งกอย เพิ่งหัดเขียนนะ ก็ไม่เชิงว่าเก่ง ก็เพิ่งหัดเขียน ก็เพิ่งหัดทำเฉยๆนี่แหละ งานจะออกมายังไงก็ <laughs> ตามเนื้อ <laughs> เพราะว่าอาตมาเนี่ยถนัดความเชี่ยวชาญเลยถนัดงานที่เป็นโครงสร้าง โครงสร้างก็คือโครงสร้างตัวหนังสือ โครงสร้างตัวหนังสือมันจะเป็นโครงสร้างที่ต้องวาดอะไรอย่างเงี้ย ที่ต้องวาดก่อนระบายอย่างเงี้ย แต่ถ้าในกรณีนี้คือเขียนสด การเขียนสดมันก็ค่อนข้างที่จะเพิ่มความละเอียดนิดนึง สมาธิมากกว่าเดิมนิดนึง อะไรคุณ ทานข้าวยัง?